โรงเรียนบ้านนกงาง ตั้งอยู่เลขที่ห้า หมู่ที่ห้า บ้านนกงาง ตำบลราชกูด อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง รหัสไปรษณีย์ แปดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ระยะทางจากโรงเรียนถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง เป็นระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร หนึ่งร้อย เมตร ระยะทางจากโรงเรียนถึงอำเภอเมืองระนอง เป็นระยะทาง สามสิบสี่ กิโลเมตร ห้าร้อย เมตร โรงเรียนบ้านนกงาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเขตพื้นที่บริการจำนวนสองหมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ห้า และหมู่ที่เจ็ด ตำบลราชกูด อำเภอเมือง จังหวัดระนอง
ให้ก่อเกิดคุณธรรมนำวิถี
ประวัติโรงเรียนบ้านนกงาง โรงเรียนบ้านนกงาง ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ในเขตพื้นที่ของวัดนกงาง โดยใช้ชื่อโรงเรียนวัดนกงาง มีนายชุมพล พยัคฆ์พันธ์ เป็นครูใหญ่คนแรก ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทางราชการได้จัดสรรที่ดินจำนวน สิบห้า ไร่ สองงาน สามสิบเจ็ด ตารางวา เพื่อทำการก่อสร้างอาคารเรียนแบบอาชีวศึกษา จำนวนหนึ่งหลัง มีขนาด สี่ ห้องเรียน ด้วยงบประมาณก่อสร้าง สามหมื่นแปดพัน บาท ปัจจุบันบริหารงานโดย นายปรีชาอักษรพิบูล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนกงาง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสิบเจ็ด คน มีห้องเรียนทั้งหมด สิบเก้า ห้อง โดยแบ่งเป็น ระดับชั้นอนุบาล สี่ ห้อง ระดับประถมศึกษา สิบสอง ห้อง ระดับมัธยมศึกษา สาม ห้อง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบสาม คน ได้แก่ ข้าราชการครู สิบแปด คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ สอง คน พี่เลี้ยงเด็ก หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน
รักรวมใจผูกพันฉันน้องพี่
วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านนกงาง คุณธรรม นำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง
ให้ยืนยง อยู่คู่คงชาติไทยไปนิรันดร์